พ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus อยู่แล้ว ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แนะนำว่าควรเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟส 1.5 ด้วย เพราะรัฐบาลจะมีเงินช่วยเหลือสูงสุดให้กับท่านถึง 2,000 บาทต่อร้านค้า เพียงแค่เข้ารับการอบรมออนไลน์เท่านั้นครับ วันนี้ 18 พฤศจิกายน 68 ที่ประชุมครม.เคาะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟส 1.5 สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus นะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากครับ เพียงคุณเข้ารับการอบรมผ่านระบบออนไลน์ ตั้งแต่ช่วง 19 พฤศจิกายน ถึง 19 ธันวาคม 68 โดยรัฐบาลจะมีเงินช่วยเหลือให้กับท่าน 20% ของยอดขายในฝั่งที่ภาครัฐช่วยสมทบให้ แต่ว่าสูงสุดจะไม่เกิน 2,000 บาทต่อร้านค้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณเข้ารับการอบรมเลยตั้งแต่ 19 พฤศจิกายน แล้วจากนั้นจนถึง 19 ธันวาคม 68 คุณอาจจะมียอดขายอยู่ที่ 20,000 บาท แต่ว่า 20,000 บาทนี้เป็นลูกค้าออกเองครึ่งหนึ่งภาครัฐช่วยออกครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าภาครัฐช่วยออก 10,000 บาท ก็จะนำ 10,000 บาทที่ภาครัฐช่วยออกให้มาคำนวณ 20% ก็จะกลายเป็น 2,000 บาทต่อร้านค้า แล้วก็เป็นเพดานสูงสุดนะครับ โดยทางรัฐบาลนั้นจะมีการโอนเงินมาให้กับท่าน ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ในวันที่ 25 ธันวาคม 68 ตรงกับวันคริสต์มาสพอดีเลยครับ คุณสมบัติอย่างแรกของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการได้ ต้องเป็นร้านค้าที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ก่อนครับ และวิธีการเข้ารับการอบรมมีอยู่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือ หากร้านค้าไหนยังไม่ได้เข้าร่วมแพลตฟอร์ม Food Delivery ซึ่งสามารถสมัครได้ผ่านแอปถุงเงิน ให้คุณไปเลือกแพลตฟอร์ม Food Delivery เจ้าใดเจ้าหนึ่ง ซึ่งมีอยู่ 4 เจ้าด้วยกันเลือกแค่เจ้าเดียวเท่านั้นครับ แล้วจากนั้นคุณต้องมียอดขายผ่านแพลตฟอร์มที่ว่านี้อย่างน้อย 5 รายการ ภายในวันที่ 19 ธันวาคม 68 ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขแล้วครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนเข้าแพลตฟอร์ม Food Delivery ไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย คุณก็สามารถเข้ารับการอบรมหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่งดังต่อไปนี้ได้ เพื่อให้เข้าเงื่อนไขสามารถรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ โดยหลักสูตรแรกก็คือเป็นหลักสูตรด้านการเงินจากทางธนาคารออมสิน ผ่านทางเว็บ www.gsb.or.th ครับ แล้วก็หลักสูตรที่ 2 ถัดมา คือหลักสูตรของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า www.dbdacademy.dbd.go.th นะครับ แล้วทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคน เขาฟังหลักสูตรนั้นผ่านทางออนไลน์จริง ๆ เขาจะมีการทดสอบด้วยนะครับ ซึ่งการทดสอบที่ว่านี้จะมีทั้ง pre-test คือก่อนการอบรม แล้วก็จะมีการทดสอบอีกครั้งหนึ่งที่เรียกกันว่า post test หลังการอบรมด้วย โดยถ้าเกิดท่านเรียนหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง คือไม่ว่าจะเป็นของธนาคารออมสินหรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้า ปรากฏว่าท่านทำ pre test ก่อนที่จะมีการอบรมท่านทดสอบได้100เต็มเลยเนี่ย อันนั้นจะถือว่าไม่ผ่านนะฮะ ท่านต้องไปทำการเรียนอีกหลักสูตรหนึ่งครับ แล้วขณะเดียวกันพอเข้าเรียนหลักสูตรธนาคารออมสินแล้ว คุณต้องได้คะแนน post test คือมีการทดสอบหลังเรียนเนี่ยไม่น้อยกว่า 20% แล้วคะแนนหลังเรียนคุณต้องได้มากกว่าคะแนนทดสอบก่อนเรียนนะครับขณะที่หลักสูตรกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับคุณต้องได้คะแนน post test คือการทดสอบหลังเรียนไม่น้อยกว่า 70% แล้วคะแนนทดสอบหลังเรียนต้องได้มากกว่าคะแนนทดสอบก่อนเรียนนะครับไม่งงใช่ไหมครับลองไปเข้าเว็บทั้ง2หน่วยงานนี้เพื่อดูหลักสูตรที่เขาเปิดสอนได้เลยนะครับขณะเดียวกันครับก็มีของแถมด้วยนั่นก็คือจะมีการให้ทดลองระบบของทางดีป้านะครับระบบการใช้งานสินค้าบริการในบัญชีบริการดิจิทัลของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีระบบหลังบ้านที่ดีมากขึ้นก็เป็นของแถมให้กับท่านได้ทดลองใช้งานดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าในโครงการคนละครึ่ง plus และคิดว่าเข้าร่วมโครงการเฟส 1.5 แน่นอนเตรียมเข้ารับการอบรมเลยไม่หน่วยงานใดก็หน่วยงานหนึ่งแต่ถ้าจะให้ดีอบรมไปใน2หน่วยงานเพราะว่าหลักสูตรและความรู้ที่มีการสอนนั้นจะมีความแตกต่างกันไปแล้วก็รอรับเงินได้ครับ 20% ของยอดขายที่เกิดขึ้นนับจากวันที่ท่านผ่านการอบรมแล้วจนถึงวันที่ 19 ธันวาคม 68 แต่ว่าสูงสุดจะได้ไม่เกิน 2,000 บาทต่อร้านค้าบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์จะฝากร้านเข้ามาก็ได้นะครับ